แข็งไปเลย
อืม
เออให้มันละลายช้าๆ
เซียนเกลือจีดักปลาซิวด้วยครับ ใจสูตร
จุ่มไว้ข้างในก๊อบนี่จักอันหนึ่งแต่นานนะเรื่อง
ปลาซิวนี่มีกระทาดา
ลงลงกระถาก่อน
ลงกระทาลงกระทา
เรื่องบอลมึงล่างมือ
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู เพียง
นี่ ทีเด็ดเลย
สามบาท
ตัวนี้ตัวเก่ง เก่งเลยครับ ปลาซิวหลายอยู่ครับ
ลงไปอีก
ปลาซิวปลาซิว
ลึกๆเล็กน้อยลงไปอีก
พอยัง
เออเออนั่นแหละพอ
ดูครับ
เนาะกดตีนดีๆครับ
ก็จะ มารอดู
เนี่ยมาไว้ข้างนะลืมจักอัน
ผลงาน
เอ็งต้องปิดตัวนี้ไหม
ไม่ต้องดอกไม่ต้องไปมัดมันดอก
ซิงเกอร์ เออเอาไปใส่เหยื่อเพิ่ม นี่ครับ
ตรงไหนอีก
อืม
นี่หนึ่งงาน นี่ครับเซียนก็กำลังตกชิงดิวอยู่ครับ เฮ้ยเรื่องโดนแล้ว
โอ้
แน่นตึ๊บเลย <laughs> นี่ตรงนี้หนึ่งอัน
เอาถาเบิ้ง
มันมัน มันกรีดเบ็ดใช่ไหมเออมันจีหล่มเลยเอาไม้เสียบดักมันหน่อยเอาหน่อย
รอดูครับเดี๋ยวมารอดูปลาซิวกันครับ เซียนเกิดยามปลาซิวยามปลาซิว ได้แล้วครับ
เตรียมจะตั้งแอดมิน นี่ไม่ได้เลี้ยงดิ
ดูครับ
มันบ่มีของขัด
วับโอ้โห อ
เดี๋ยวปลาตะเพียนืนะ
มครับเพียนเข่าตัวหนึ่งครับ
เออว่ะ
อืมไหนอยู่ปลาซิวปลาซิว เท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 มาเทมาเทนี่นี่คู่นี่คู่นี่
อู้ ที่ใส่ไหนล่ะ เดี๋ยวปลาตะเพียนดาวะ
เทครับเทเทเดี๋ยวปลาตะเพียนดาตัวหนึ่งครับ
นี่ ปดเดินปด ลูกเข้าไปหน่อยนะยี่เข้าได้ อู้
นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งครับนู่นนู่นอีกอันหนึ่ง
อันนึงอยู่ไหนวะ
ดักไว้สองอันนู่นนู่นนู่นอีกอันหนึ่ง
ไหนอยู่ไหนอันนึง นี่
อันนึงครับนี่ครับเซียนเซียนเซียนเก๋อ เซียนเก๋อโดนหลายเบรกแล้วครับ
เซียนเกิดอ่ะ
นี่
ล่างล่าง
เขาไหมอันนี้เขาไหม
โอ้พวกไม่เงือผู้แดงติดสีนี่ว่า
เขาอยู่ครับมาเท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  นี่ครับเราดูตอนที่ครับ นี่เซียนเก๋อปลาซิว
เทออกมามีใบลอยใบพัน
เดี๋ยวดีๆมันติดอยู่ก็ขอบนั่นติ
ได้สงสารมันด้วย
นี่
แต่แดดอย่างเดียว
เนาะพอได้เลี่ยม
พอได้เลี้ยงครับ พอได้อยู่มกหนึ่ง
เอามาอัน